วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เรามาทานข้าวกันที่ ร้านเปิดก็ยังไม่นานเท่าไหร่ บรรยากาศสวยงามนะครับ อ่ามีดอกบัว แล้วก็ วิวทุ่งนา สวยงาม ร้านนี้ชื่อว่าร้าน ชะตาธรรมชาติ เรามาฉลอง ครบรอบวันแต่งงาน สิบสาม ปี เราแต่งงานเมื่อ วันที่ สิบเก้า สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยชะตาฟ้าลิขิต เราก็ได้มาเจอกันแล้วก็แต่งงานกัน วันนี้ก็จะมา ทานข้าวกัน ที่นี่
นะก็
มาดูสถาปัตยกรรมสวยงามแปลกแนว ต่างจากที่อื่นนะครับ แล้วมาดูรสชาติกันนะว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับ นั่งเล่นนอนเล่นได้ตรงนี้นะครับ วัสดุหลักๆก็จะเป็นไม้ไผ่ นะครับ โครงสร้างไม้ไผ่หลังคาก็ ไผ่นะครับ ลมมาสวยงาม ก็มีเลมอนโซดาสตรอเบอรี่แล้วก็นมเย็น
อันนี้ไม่ได้สั่งนะคะ น่าจะเขาดื่มนะคะ
ครับ เหมาะสำหรับมานั่งชิลๆกันนะครับ
แต่ใส่แมส
ไม่ไกลจากกรุงเทพ ตรงนี้จะเป็นเขต ระหว่างนครปฐมสมุทรสาคร สามพราน นะครับจากวัดไร่ขิงตลาดนัดดอนหวายก็ไม่ไกลนะครับ เข้าทางพุทธมณฑลสายห้าก็ได้นะครับ วันธรรมดาวันนี้เป็นวัน ธรรมดาคนน้อยนะครับ เสาร์อาทิตย์คนจะแน่น ราคานั้นก็พอสมควรนะครับ